ลัคกี้เป็นลูกสะใภ้ร้านทอง นางเอกช่อง 3ชวดเป็นสะใภ้ร้านทอง ขุมทรัพย์ เกรท วรินทรขยันทำงานไม่หวังมรดกทอง100 ล้าน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หัวใจของแมท ภีรนีย์คงไทยเป็นสีอะไร เพราะตั้งแต่ที่เธอกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้ง ก็ดูว่าช่วงนี้เธอสวยออร่าเปล่งปลั่งขึ้นทุกวัน ไม่นานมานี้ก็เพิ่งแซวกับพระเอกดังเกรท วรินทร ปณการกลางอินสตาแกรมหลังจากที่ฝ่ายชายมาคอมเมนต์ในโพสต์ของเธอว่ามาเตะบอลไหมล่ะ นางเอกสาวก็ตอบกลับไปว่าใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันเล่าก็ทำเอาแฟนคลับลุ้นยกใหญ่ทุกวันนี้ก็โอเคตอนนี้สถานะคือโสดอยู่ก็มีเพื่อนใหม่เข้ามาบ้าง ในใจก็ยังมีความหวั่นเกรงอยู่ทำความรู้จักเพื่อนใหม่เสมอไม่ได้ปิดตัวเองขนาดนั้นแต่ถ้าพร้อมที่จะจริงเปิดเผยเหมือนที่ผ่านมาไหมก็ไม่เกรท วรินทร ปณการ และอย่างที่ทราบกันดีว่าเกรท วรินทรนั้นทางครอบครัวมีกิจการร้านทองใหญ่โตประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เรียกได้ว่าใครๆต่างก็รู้จักสำหรับห้างทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้ง สำหรับร้านทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้งนั้นเป็นร้านทองที่เปิดโดยคุณแม่ของหนุ่มเกรท ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ๊กุ้งนั้นคือใครจากที่ผ่านๆมาตั้งแต่เปิดร้านทอง กิจการก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆโดยทุกๆปีหนุ่มเกรทจะต้องหาโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์อย่างสม่ำเสมอซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเกรทก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้าน พร้อมพูดถึงกิจการร้านทองของที่บ้านว่า อาจจะต้องยกให้เป็นของน้องทั้งสองคนงานนี้ได้เจอเจ้าตัวเลยขอถามถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยโดยหนุ่มเกรทเผยว่าตอนนี้เป็นเสี่ยเกรท แล้วมีร้านทองเป็นของตัวเองแม่ยกร้านทองให้เราแล้วจริงๆยกให้แต่ร้านครับแต่ทองน่าจะอยู่ที่น้องหมดเลย คือจริงๆแล้วที่ร้านกิจการที่บ้านเราเป็นน้องด้วยซ้ำกิฟกับกู๊ดเป็นแอดมินที่ร้านอยู่ คอยดูแลและก็เรียกว่าผลัดเปลี่ยนเตรียมที่จะขึ้นมาดูแลแทนแม่อยู่ส่วนเราก็ยังทำงานตรงนี้ทำไมแม่ถึงตัดสินใจยกร้านทองให้ไม่ใช่แม่ไม่ได้ยกให้เราคือเรียกว่าเป็นผู้ช่วยดูแล คอยดูแลและก็หลักๆเป็นน้องเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นฝ่าย PR ไปแม่ยังไม่กล้ายกให้หรอกส่วนตัวแม่ไม่ได้กังวลหรอกแต่แม่จะหยุดมาเที่ยวกับลูกแม่ทำมานานแล้วแต่เป็นเจ๊กุ้ง ต่างหากที่ไม่สามารถตัดใจปิดร้านได้เปิดร้านก็ต้องยืนอยู่หน้าร้านเพราะลูกค้ามาไม่เห็นเจ๊กุ้งเขาก็ไม่สบายใจไงอนาคตมีโอกาสจะไปดูแลกิจการใหม่อันนี้พูดกันจริงๆเลยยังไม่ถึงขั้นนั้น